เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศคว้าตัวคาเซมิโร่มิดฟิลด์ตัวรับสายเลือดแซมบ้ามาจากเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการ ถึงแม้คาเซมิโร่นะคะจะอายุ 30 ปีแล้ว แถมยังโลดแล่นอยู่บนเวทีลูกหนังมานานกว่า 10 ปี แต่ครั้งนี้ค่ะจะเป็นครั้งแรกนะคะที่เจ้าตัวได้มาค้าแข้งในลีกอังกฤษทำให้แฟนบอลพรีเมียร์ลีกอาจจะยังไม่รู้ประวัติของเขาเท่าไหร่นักทำให้ในคลิปนี้ค่ะเราจะพาเพื่อนๆไปฟัง 5 เรื่องราวของคาเซมิโร่ที่ต้องขอบอกเลยว่ามีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องราวแรกค่ะ คาเซมิโร่มีชีวิตจริงที่ยิ่งกว่าละคร คาเซมิโร่นะคะ เกิดที่เซาโฮเซโดสกัมโปสประเทศบราซิล เป็นเมืองอุตสาหกรรมที่มีแต่ชนชั้นแรงงานอาศัยอยู่เป็นส่วนใหญ่ คาเซมิโร่เป็นลูกคนแรก เขาเติบโตมาโดยมีแค่แม่ เพราะพ่อแท้ๆนะคะ ได้ทิ้งเขาไปตอนที่เขาอายุได้เพียง 5 ขวบแม่ของเขาทำงานทุกอย่างคนเดียว คาเซมิโร่เคยเล่าถึงตอนเด็กๆว่าผมอยากกินโยเกิร์ตมาก แต่แม่ไม่มีเงินพอที่จะซื้อมันให้ผม แม่คิดว่าผมเล่นฟุตบอลเพื่อความสนุกเท่านั้น แต่ผมเล่นฟุตบอลเพราะผมต้องการช่วยแม่ และแล้วเงินก้อนแรกในชีวิตของผม ผมนำมันมาซื้อบ้านให้กับแม่ และหากเจอพ่อตามท้องถนนโดยบังเอิญ ผมไม่โกรธเคืองเขา แต่ผมอาจจะจำเขาไม่ได้ คาเซมิโร่กล่าว เรื่องราวที่ 2 ค่ะ คาเซมิโร่เคยเป็นโรคตับอักเสบ คาเซมิโร่นะคะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคตับอักเสบตอนที่เขาอายุได้ 14 ปี ในตอนนั้นคาเซมิโร่กำลังเป็นแข้งเยาวชนในสโมสรเซาเปาโล เขาต้องหยุดเล่นฟุตบอลไปนานประมาณ 3 เดือน เขายอมรับว่าตอนนั้นเครียดมากและกลัวว่าตัวเองจะต้องเลิกเล่นฟุตบอลไป แต่เมื่อนึกถึงความยากลำบากแล้ว เขาจึงต้องลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เพื่อที่จะเป็นนักฟุตบอลให้ได้ เรื่องราวที่ 3 ค่ะ คาเซมิโร่เป็นคนที่รักครอบครัวอย่างมาก เขามีน้องชายและน้องสาว น้องชายของเขานะคะ มีชื่อว่าลูคัส คาเซมิโร่ อายุน้อยกว่าคาเซมิโร่ 6 ปี ในขณะที่น้องสาวของเขานะคะ เบียนกา คาเซมิโร่ อายุน้อยกว่า 12 ปี ถึงแม้เจ้าตัวจะยุ่งกับการฝึกซ้อมและการแข่งขันมากแค่ไหนนะคะ แต่มิดฟิลด์รายนี้ก็จะมีเวลาให้กับครอบครัวเสมอ เรื่องราวที่ 4 ค่ะ ครอบครัวและภรรยาของคาเซมิโร่ ภรรยาของคาเซมิโร่นะคะ มีชื่อว่าแอนนา มาเรนา ออเตกา บาม เธออายุมากกว่าคาเซมิโร่ 3 ปี ทั้งคู่แต่งงานกันตอนที่แอนนาอายุ 25 ปี และคาเซมิโร่อายุ 22 ปี เธอมีอาชีพเป็นช่างแต่งหน้าอาชีพ ในปัจจุบันนะคะ พวกเขามีลูกๆที่น่ารักด้วยกัน 2 คน และเรื่องราวที่ 5 ค่ะ เส้นทางสู่เรอัลมาดริด คาเซมิโร่นะคะ เริ่มต้นในการเล่นฟุตบอลระดับเยาวชนตั้งแต่ปี 2002 ถึง 2010 กับทีมเซาเปาโล ก่อนที่จะเซ็นสัญญาอาชีพและเล่นกับสังกัดเดิมในปี 2010 ถึง 2013 จากนั้นค่ะ คาเซมิโร่ก็ได้ย้ายไปเล่นในลีกสเปนกับเรอัลมาดริดด้วยสัญญายืมตัว ก่อนที่ราชันชุดขาวนะคะ จะซื้อขาดไปและปล่อยยืมตัวให้กับปอร์โตในฤดูกาล 2014-2015 คาเซมิโร่เป็นนักเตะที่สามารถเล่นบอลและครองบอลได้ดีมาก มีสถิติการต่อบอลที่ยอดเยี่ยมและสร้างสรรค์โอกาสจากการทำเกมรุกได้ดีอีกด้วย และนี่ก็คือ 5 เรื่องราวสั้นๆของคาร์ลอส คาเซมิโร่แข้งคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องบอกเลยว่าเป็นความหวังของเหล่าแฟนบอลจริงๆ และเราก็หวังว่าคาเซมิโร่นั้นจะช่วยให้แมนยูแก้ไขจุดอ่อนของทีมอย่างตำแหน่งกลางรับได้ เผื่อว่าความดุเดือดของพรีเมียร์ลีกจะกลับมาอีกครั้ง ส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเราเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ